สวัสดีครับ สวัสดีเช้าสายๆวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแดดค่อนข้างแรงนะครับแดดดีนะครับวันนี้ พอดีนะครับ แตงโมเนี่ยที่ลงไปอายุครบ ยี่สิบห้า วันนะครับ นับจากวันที่เพาะเมล็ดในถาดจนถึงเอาต้นพันธุ์เนี่ยมาลงแปลงนะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันเพาะเมล็ดเนี่ยครับจนถึงวันนี้อายุครบ ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับอพอดีก็มีบางต้นที่สามารถที่จะเด็ดยอดได้แล้วนะครับ ก็เลยทำการไล่ ทยอยเด็ดยอดต้นที่ เด็ดได้นะครับ พอดีแดดก็เลย แวะมาถ่ายคลิปในร่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูแปลงสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ที่ไถเตรียมจะลง ต้นกล้วยนะครับ ก็จะมีพวกผลไม้แซมด้วยนะครับอพอเข้ามาสู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น โซนของกล้วยที่ได้ลงไปตั้งแต่แรกๆครับที่ได้ถ้าติดตามคลิปจะเห็นว่าจะเป็นโซนของต้นกล้วยนะครับถัดจากต้นกล้วยที่เป็นแปลงใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น ตอนนี้กำลังลงแตงโมไปนะครับ ซึ่ง แผนไว้จะลงกล้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ ก็ลงแตงโมก่อนนะครับ เป็นลงพืชระยะสั้นก่อนนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะราบลุ่มนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้ำท่วมตอนหน้าฝน ก็เลยแพลนว่าอยากจะถ้าถ้ามี เขามาขุดดินนะครับ ก็จะ เอามาถมสักนิดนึงก่อนเพื่อให้สูงขึ้นก่อนนะครับ ดูจังหวะอีกทีนึงก่อนว่าจะได้ถมไหมนะครับ ก็เลยลงแตงโมไว้รอครับ ส่วนถัดจากฝั่งของกล้วยก็จะเป็นแปลงที่ไถเตรียม ลงกล้วยเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ลงที่เป็น สับปะรดไปนะครับ แล้วก็ฝั่งถัดไปก็จะเป็นโรงเรือนเนาะนะครับ ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้สำหรับแปลงนะครับ วันนี้จะขอเวลาสักไม่นานนะครับ ว่าจะมาพูดถึงนะครับในประเด็นหัวข้อเกี่ยวกับแนวทางหรือวิธีการในทำในการทำการเกษตรนะครับ ซึ่งตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงคลิปหลังๆมานะครับ แน่นอนว่าถ้าท่านที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็คือจะรู้ว่าผมเนี่ยพยายามที่ทำแบบอินทรีย์นะครับทำอินทรีย์มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่นะครับได้ชื่นชอบวิธีการแบบอินทรีย์นะครับ แล้วก็ได้ทดลองทำ นะครับ ก็คือเป็นวิธีที่ดีมากครับแล้วก็เวลาผ่านมานะครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้มาทบทวนวิธีการหลักการนะครับ แนวทางว่าจะ ไปในแนวทางไหนนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงหัวข้อของการทำเกษตรแบบอินทรีย์ แบบเคมี แล้วก็ อย่างที่สามนะครับ ตรงกลางก็คือแบบไฮบริดว่าเป็นยังไงในมุมมองของผมนะครับ ท่านที่สนใจในการทำเกษตรเนี่ยก็นะครับรบกวนฟังสักนิดนึงก็ได้ครับเผื่อเป็นแนวแนวทางนะครับ แล้วก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นให้รู้โดยทั่วกันว่าตอนนี้ผมทำเกษตรแบบเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับจากประสบการณ์นะครับเกือบปีหนึ่งที่ที่ผ่านมานะครับที่ได้ทดลองทำแบบเกษตรอินทรีย์นะครับมีการทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักแล้วก็ใช้กับต้นพืชนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีเวลา ลงไปเยอะนะครับ ก็ด้วยความที่อาจจะไม่ทำเต็มเวลาทำแบบพาร์ทไทม์นะครับ ก็ได้เจอปัญหาต่างๆนะครับข้อดีต่างๆนะครับ แน่นอนว่าครับการทำเกษตรแต่ละแบบเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบหนึ่งเรามองที่จุดประสงค์ก่อนนะครับว่าเราทำเพื่อการค้าหรือทำเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับ ถ้าทำเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับทำปลูกกินเองเนี่ยนะครับ แน่นอนว่านะครับเราทำในปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เราจะทำแบบอินทรีย์ก็ได้หรือเคมีก็ได้นะครับ ถ้าทำอินทรีย์เนี่ยถ้าเจอโรคต่างๆเจอปัญหาต่างๆ หรือว่าเรื่องของธาตุอาหารพืชเนี่ยนะครับปุ๋ยหมักสามารถทำได้นะครับ เราสามารถดูแลได้นะครับ ถ้าเราทำไม่เยอะนะครับอินทรีย์เนี่ยนะครับถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆครับปลอดภัย แต่ว่าถ้าเราทำในปริมาณที่เยอะนะครับทำอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าจุดประสงค์เพื่อการขายแล้วกันนะครับ ทั้งการกินการขาย เราก็ต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่านะครับเราเนี่ยนะครับจะเลือกแนวทางไหนระหว่างอินทรีย์กับ เคมีนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยนะครับ เราจะทำเยอะแบบมากๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของปุ๋ยหมักเรื่องของธาตุอาหาร เรื่องของการ ดูแลรักษานะครับ ถ้าเราทำในปริมาณที่ไม่เยอะมากเราดูแลได้โอเคครับ เราสามารถทำได้ แต่ว่านะครับมันก็ขึ้นกับชนิดของพืชด้วยถ้าเราปลูกผักนะครับปลูกผักมะเขือปลูกผักสวนครัวนะครับแบบนี้อินทรีย์นะครับผมมั่นใจว่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามะเขือเนี่ยนะครับผมปลูกอินทรีย์ก็ได้ก็ได้กินนะครับได้เก็บได้กินขนาดอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกอย่างอื่นนะครับปลูกอย่างอื่นที่อาจจะมีความ ซับซ้อนมากขึ้นนะครับอย่างเช่นปลูกองุ่น นะครับหรือว่าปลูก ต้นไม้ผลไม้หรือว่าอย่างอื่นที่มันต้องการธาตุอาหารเยอะแล้วมันก็มีโรคและแมลงเยอะแบบนี้อินทรีย์ มุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าอาจจะทำได้นะครับแต่ว่านะครับมันก็มีความเสี่ยงเนาะตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคยลองทำจนถึงเก็บผลผลิตนะครับ มันก็ต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของทั้งโรคพืชนะครับแล้วก็ธาตุอาหารพืชนะครับ อ่า นี่คือข้อจำกัดของอินทรีย์นะครับสรุปว่าอินทรีย์ถามว่าดีไหมนะครับถ้าเราทำกินเอง ดีแน่นอนนะครับถ้าเราทำขายนะครับ ก็ดีเหมือนกันถ้าเรามีเวลาแล้วทำในปริมาณที่ไม่เยอะมากแล้วเรามีเวลาให้เขาดูแลเขาอย่างดีๆนะครับแต่มันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เนาะตรงนี้คืออินทรีย์ดีมากๆในด้านของความปลอดภัยนะครับอ่า ต่อไปนะครับ ถ้าทำแบบเคมีล่ะนะครับเคมีเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเราทำแบบเคมีเลยไม่เอาไม่เอาอินทรีย์เลย อย่างนี้หรือไม่หรือว่าอาจจะเอาคล้ายๆว่าใช้แบบพวกมูลสัตว์มูลอะไรมารองพื้นแล้วก็ค่อยเคมีตามเอาง่ายๆถ้าเคมีเนี่ยก็คือเป็นเป็นเคมีเอาเคมีมาใช้แล้วกันนะครับตรงนี้แน่นอนว่าเคมีเขาก็มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของ ธาตุอาหารพืชนะครับปุ๋ยเคมีต่างๆเนี่ยเขามีธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างจะครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอปัญหาโรคแมลงก็จะมี เคมีภัณฑ์ต่างๆเข้ามาจัดการได้ครับนี่คือข้อดีของเคมีก็คือธาตุอาหารเพียงพอนะครับเราอาจจะต้องทำปุ๋ยหมักเยอะๆนะครับมีเคมีภัณฑ์มาช่วยจัดการได้นะครับ สรุปว่านะครับถ้าอินทรีย์เนี่ยครับข้อดีของเขาก็คือนะครับหนึ่งปลอดภัย ครับปลอดภัย นะครับสองก็คือเขาจะมีจุลินทรีย์ใช่ไหมครับมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ดินอ่ะนะครับมีชีวิต นะครับ ต้นพืชแข็งแรงดินร่วนซุยอ่านี่คือข้อดีของอินทรีย์นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสามารถลดต้นทุนได้นะครับอ่าอย่างเช่นเราทำปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับถ้าเราเลี้ยงไก่ไข่เองเรามีมูลสัตว์เราไม่ต้องซื้อเรามาทำ ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับหรือว่าเราซื้อแบบพวก เศษมันกากมันต่างๆที่มันมีราคาไม่แพงนะครับปริมาณเยอะๆเนี่ยเอามาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์มันก็เป็นการลดต้นทุนได้เนาะนี่คือข้อดีของอินทรีย์นะครับส่วนเคมีข้อดีของเขาก็คือสะดวกสบายธาตุอาหารเพียงพอนะครับจัดการกับพวกปัญหาโรคแมลงได้นะครับอ่า สองเวียนะครับแต่นะครับตอนนี้นะครับมุมมองของผมนะครับ อ่าผมก็เลยคิดว่านะครับกลับมาทบทวนนะครับประสบการณ์ปัญหาต่างๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้นะครับ จะไม่ทำแบบอินทรีย์เพียวๆจะไม่ทำแบบเคมีเพียวก็คือจะเอาทั้ง อินทรีย์แล้วก็เคมีนะครับมาผนวกกันนะครับเอาข้อดีของอินทรีย์เอาข้อดีของเคมีเนี่ยมาผนวกกันนะครับแต่ว่าจะทำอยู่ในหลักหลักการของความปลอดภัยความปลอดภัยก็คือทำเกษตรแบบปลอดภัยก็คือ คล้ายๆว่าสมมุติว่าถ้ามีปัญหาโรคแมลงเราต้องมีความจำเป็นในการฉีด พ่นเกี่ยวกับฆ่าแมลงหรือว่าฆ่าเชื้อราฆ่าอะไรต่างๆที่เป็นการป้องกันโรคและแมลงนะครับเราก็จะใช้ในห้วงที่ใช้ได้นะครับใช้ในห้วงที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ดึงจุดเด่นของอินทรีย์เนี่ยนะครับมาใช้ทั้งในเรื่องของจุลินทรีย์ต่างๆหรือว่าปุ๋ยหมักหรือว่า สิ่งที่เป็นอินทรีย์ที่ทำให้ดินร่วนซุยหรือว่าทำให้พืชแข็งแรงเนี่ยเราก็เอามาใช้นะครับเคมีก็ดึงในเรื่องของพวกธาตุอาหารต่างๆนะครับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆที่มาจากการโรคแมลงเนี่ยเอามาใช้ร่วมกันนะครับดังนั้นตอนนี้จะเป็นการทำเกษตรแบบปลอดภัยก็คือเป็นแบบไฮบริดที่เอาทั้งอินทรีย์เอาทั้งเคมีเข้ามาใช้นะครับจะไม่ใช่อินทรีย์เพียวๆจะไม่ใช่เคมีเพียวๆแต่ว่าเป็นแบบไฮบริดอ่ะนี่ก็เป็นแนวทางณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าคิดว่านะครับแนวทางที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับมี ความเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นไปได้สูงไหมนะครับหรือว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ ให้คำแนะนำหรือว่า ให้ข้อคิดเห็นได้นะครับหรือว่าถ้าจะต้องการติดตามว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปลงสวนต่อนะครับตอนนี้ครับ